เราไม่ได้ขาดเลย อะไรที่โรแมนติกหรือว่าอะไรหวานๆนะปกป้องเป็นคนนั้นแล้วทำได้ดีมากๆด้วย คือเขาสร้างความอิ่มเอมใจให้กับเรา จนเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ขาด แต่ว่าถ้าใครสักคนจะเข้ามาไหมก็ welcome อยู่
อ่า
เข้ามาได้ แต่ว่าต้องเข้ามาแล้วก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งที่เติมเต็มให้กับเรา
อืม
เราเติมเต็มให้เขาเขาเติมเต็มให้เราอย่างเงี้
ผู้ชาย
แล้วลูก
ยได้
ที่เข้ามาต้องดีเหมือนพ่อหรือว่าดีเหมือนลูกคะ
เรายิ่ง
ผู้ชายที่เข้ามาต้องดีเหมือนลูก ให้ได้สักครึ่งหนึ่งที่ลูกทำ
ซึ่งทุกวันนี้มีเข้ามาบ้างไหม
ไม่มี
จริงเหรอ
ก็เหมือนจะมีแต่ก็อายุห่างกันเกินไปก็มีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าความไม่พอดี
อ่า
รู้สึกว่าหอมโสดมานานมากเลย
ใช่รอบนี้นานมาก
โอ้โอ้นานมาก
เหมือนตั้งแต่มีลูกก็รู้สึกว่าชีวิตมัน happy อะค่ะ แต่เสียดายความสวยที่ทำมาจากเกาหลีเหมือนกัน
เออ
ก็รู้สึกว่า
ยังไม่ได้ใช้งาน
นี่มันไม่มีใครมาใช้จริงๆหรอ
เออไม่หรือว่ามันกลายเป็นเรื่องที่แบบขาดไปก็ได้ความรักอ่ะ
ไม่ได้เออ
ไม่ได้ใฝ่หาแล้วอะค่ะ
เออ
คืออาจจะไม่ค่อยได้เชื้อเชิญเข้ามาด้วย
เออ
อ๋อเราไม่แบบไขว่คว้าไม่ได้
ปกติถ้าเราชอบใครหรือเรารู้สึกใครน่าสนใจอะเราจะเป็นฝ่ายรุกด้วย
อ๋อ
อ๋อ
ทีนี้เราก็กดความง่ายของเราลงเพราะเรารู้สึกว่านี่มันก็ไม่ได้จำเป็นต้องใช้
อ๋อ เออ
แสดงว่าเราเพิ่มความแบบว่า ยากขึ้นเข้าหายากขึ้น
คนอาจจะไม่ค่อยได้กล้าเข้าด้วยค่ะ
อืม
ก็ดูความเป็นตัวเราด้วยแหละ
หรือคนคิดว่าแบบดีเจต้นหอมอาจจะมีอยู่แล้วหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เออเพราะเราสวย
หอมว่าตามนิสัยหอมมันเข้ายากผู้ชายเข้าหายาก
อือหือ
อ่า
ผู้ชายจะกลัว
เขาอาจจะคิดไม่รู้ว่าจะเข้าช่องไหนดี
มีหลายช่องเลยนะคะ ขอเพียงท่านบอกมาช่องจะเปิดให้ท่านได้เดินเข้ามาเยี่ยมชมเลยอะค่ะ
เพราะพี่หอมน่าจะโสดหลายปีแล้วนะ
หลายปีค่ะ ประมาณแบบ
สาม
5 ปี
3-4 ปีเออใช่
แต่
5 ปีอย่างต่ำ
นานมากนานมาก
แต่พี่หอมก็เป็นคนอารมณ์ดีอะแต่ผู้ชายน่าจะรู้สึกว่าอยากจะเข้าหา
เออใช่
มันไม่มีโอกาสได้เจอด้วยค่ะ ก็จะมีแต่แบบฝากเพื่อนมาบอกว่าชอบมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ย แต่เราอะมีเงื่อนไขเยอะจริงๆเงื่อนไขแรกท่านต้องรวยก่อน แค่นั้นอะคือถ้าท่านรู้สึกว่าเอ้ยท่านรวยท่านมั่นคง ท่านมีเหลือเผื่อแผ่อย่างเงี้ย ท่านเปิดโอกาสตัวเองเข้ามาเลยค่ะ ท่านมีโอกาสสูงมากๆเลย
อ่า
เพราะว่าเราทำงานเหนื่อย
แสดงว่าสเปคเราจริงๆไม่ได้ติดเรื่องอื่นเลยแต่ขอให้มีฐานะ
ต้องรวย
ด้วยวัยตอนนี้เป็นเรื่องฐานะการเงินแล้ว ต้องมาแล้วไม่เป็นภาระซึ่งกันและกัน คือท่านต้องมีพร้อมของท่านแล้ว เราก็มีของเรา เราไม่ได้แบบว่ารวยมาแล้วเราจะไปแบบเกาะเขานะไม่ใช่นะ แค่เราไม่เกาะซึ่งกันและกัน
อืม
ปัญหาของท่านท่านแก้ได้ ปัญหาของเราเราแก้ได้อะไรอย่างเงี้ย อย่างนี้ดีกว่า
แล้ว อย่างเพื่อนๆคนรอบข้างมีหอมนี่เหมือนแนะนำหรืออะไรอย่างนี้บ้างไหม
เพื่อนน้อยค่ะ
อืม
<laughs> แล้วเพื่อนก็เป็น LGBT
อืม
เออ
อ่า
มันเลยไม่ถึงเรา
ระบบปาก
ถ้าเขามีอะไรที่น่าสนใจมันจะผ่านเขาก่อน
แสดงว่าโดนปาดบ่อย
มันจะมีการกันซีนด้วยค่ะ
โอ
มันไม่ถึงค่ะ
้
ไม่ค่อยถึง
มีชื่อไหมฮะว่าใครปาด
อีมะตูมอุ้ย
โอ้ย
คุณ
คุณมะตูม
คุณ
เขามีคู่ของเขาแล้วนะ
ตูม
คือคนชอบเข้าทางมะตูมว่า
อ่า
ชอบพี่หอมจังเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาไม่รู้ว่ามะตูมน่ากลัวที่สุด
เห็นอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ กินแบบกินหัวกินหางกินกลางตลอด
โอ้ย
เออ
ตัว อะไรที่เคยผ่านเขาแล้วเราก็แบบ
เออ
ไม่เอา
มันก็ไม่ได้ เดี๋ยวมองหน้ากันลำบาก
เออ
น้อยไหมถ้าทุกๆเทศกาลเราก็จะแบบโสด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 อย่างเงี้ย
หรือว่า
มีแวบๆค่ะ มีแวบๆเข้ามาว่า เอ๊ะ เวลาเนี้ยเรามันควรจะแบบอยู่กับใครสักคนไหมหรือบางทีเนี่ยปกป้องไม่อยู่บ้าน
อืม
อ่าฮะ
ปกป้องออกไปทำกิจกรรมของเขาข้างนอกกับพ่อแม่เขาหรืออะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเหลือเราอยู่คนเดียวที่เราไม่มีกิจกรรมทำเลย
อืม
ในขณะที่ทุกคนออกไปข้างนอกกันหมดทำไมเหลือเราคนเดียว มันค่อนข้างเหงา
อืม
จะร้องเหรอ
ดราม่าดราม่าเลยเหรอ
5 ปีเทศกาลไหนเจ็บที่สุดคะ
5 ปีก็ วาเลนไทน์
อ่า
อ๋อเจ็บสุดคือปีใหม่
อ่าทำไมอ่ะ
มันควรจะแบบ เอ้ยพูดหันมาพูดว่า Happy New Year นะ กับใครสักคนหนึ่ง
อ่า
แต่ปกป้องก็คือหลับแล้วเที่ยงคืนมันก็ไม่ได้
ซึ่งนี่ก็ใกล้จะถึงแล้วนะ
เออไม่กี่วันแล้วนะไม่กี่เดือนแล้วนะ
ใจจะถึงแล้ว เจ็บทุกสิ้นปีค่ะ
ปี
อ่าหรือว่าเป็นเพราะเราจัดรายการแบบแนวโค้ชไลฟ์บ่อยๆเลยทำให้รู้สึกว่าเออเรื่องชีวิตมันน่าเบื่อหรือว่าเออมันไม่ควร
เอ้ ย
มันมีหลายอย่างที่เข้ามาให้เรารับรู้อะไรอย่างเงี้ย
ในชีวิตเป็นคนที่ให้คำปรึกษาคนมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วค่ะ
เออ
อือฮึ
ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่านั้นสิ่งนั้นเป็นปัญหาแต่คนอาจจะมองว่า
เออ
อินี่ฉลาดเกินหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่เขาไม่รู้ว่าจริงๆอ่ะเราเป็นคนที่เล่นบทแกล้งโง่ได้นะ เราเคยได้รางวัลนักแสดงสมทบนะ
แบวได้ เออ
แล้วคือตอนเนี้ยเราบอกเลยว่าเราไม่แบบงี่เง่าเหมือนแต่ก่อนแล้ว
เออ
เราจะปิดหูปิดตาเลย
อืม
เออ
พอพี่ statement ท่านถึงปุ๊บท่านบอกมาเลยค่ะ
เออ
อยากทานนอกบ้านเหรอคะวันนี้ท่านดูแลตัวเองได้เลยค่ะ
ทำได้
ทำได้ด้วยวัยของว่าวัยเปลี่ยนความคิดหอมเปลี่ยน หอมมีความคิดที่สื่อสารง่ายมากขึ้นอย่างตรงไปตรงมามากขึ้น
อืม
ชอบได้ใช่อะไรบอกได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะฉะนั้นแฟนก็ยังจำเป็นอยู่กับสำหรับพี่หอม
ไม่ถึงจำเป็นค่ะ แต่ว่ามาก็ได้และหอมจะอันนี้ไม่ได้คุยนะคะ
เออ
ใครที่เข้ามาเป็นแฟนหอมอะในวันที่หอมตกผลึกแล้วอะคุณจะมีความสุขแบบมากๆเลยอะ
อืม
ผู้หญิงคนนี้ทำให้คุณมีความสุขพร้อม support แบบเต็มที่คุณไม่ต้องกังวลใจเลยว่าในอดีตคุณอาจจะเจอผู้หญิงที่งี่เง่ามาห้ามทำนู่นห้ามทำนี่
เออ อ่ะ
อันนี้ไม่ต้องค่ะ อยากทำอะไรบอกมาค่ะ พร้อม support
ฉันจะเป็นคนคลั่งรักคนหนึ่งเลย
มีเงื่อนไขเดียว
เป็นแล้วเป็นคนข้างรักด้วย แล้วก็ซื่อสัตย์ด้วยใช้เงินเป็นทำงานเก่งด้วย
เออ เออ
เออเลิศ
เออ
add ไลน์มาได้เลย
เอออย่าพูดอย่าพูดอย่าพูดแผนนี้เลิศมาก
ค่ะ ปักตะกร้าตรงนี้เลยกดตะกร้าได้เลยค่ะ
ไม่ใช่
เออหอมแต่จริงสงสัยหลังๆนี่หอมชอบโพสต์ถามมาในชาวโซเชียลบ่อยเออเกิดอะไรกับชีวิตแบบว่ารู้สึกว่าเหมือนหรือไม่มั่นใจอะไร
เออปัญหาก๊อกน้ำไม่ไหลก็โพสต์เออ
เออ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 อะไรอย่างเงี้ย
เป็นคนรู้สึกว่าเคยคิดว่า ChatGPT จะทำหน้าที่ได้เร็วกว่า
ดีเออปรากฏว่า
ปรากฏว่าบางครั้ง ChatGPT ไม่ฉลาด ตอบคำถามผิด เคยขอเบอร์ให้หาเบอร์โรงพยาบาลนี้สิ เอาอีกเบอร์หนึ่งมาให้
เออ
เออ
ก็เลยบอกว่าเธอผิดพลาดแล้วนะ แล้วเรารู้สึกว่าเพื่อนในโซเชียลนี่แหละที่ตอบได้เร็วที่สุดแล้วก็หลากหลาย
เออ
เออ
ฉะนั้นบ้านน้ำไม่ไหลไฟดับหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างจะถามโค้ชเพื่อนๆในโซเชียล
อืม
เราได้ผลไหม
เออ เออ
ได้ผล แล้วก็แม้กระทั่งล่าสุดเนี่ย
เออ
ซื้อ iPhone 17 มาแล้วหาปุ่มบันทึกหน้าจอไม่เจอ ก็มีคนมาตอบแล้วตอบเคลียร์มาก
เออ
ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะหรือเราควรจะหยุดทำเรื่องพวกนี้คนจะรำคาญเราไหมแต่ปรากฏว่าคอมเมนต์บางคนที่บอกว่าพี่ขอบคุณมากที่โพสต์เพราะกำลังหาคำตอบกับสิ่งเหล่านี้
เหมือนกัน
เขาจะได้เหมือนกัน
เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นตลาดความรู้
เออ
ต้นหอมมันมีค่าและมีคุณประโยชน์กับประเทศแล้วถ้าถามเรารู้สึกว่าเราทำประโยชน์อะไรกับประเทศบ้างเนี่ยแหละสิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วเราค้นพบแล้วค่ะ
เออ เลิศ
แต่ถ้าบอกอีกมุมหนึ่งคือเรื่องก็เกิดจากต้นหอมอย่างเดียวเหมือนกันนะ ใช่ไหมมันแบบ
หรือเขาไม่ถามกันหรือเขาไม่ถามกันก็เราเนี่ยทำอะไรไม่ได้เราลองถามโซเชียลสิเขาตอบเร็วมากเลยนะ
มันเกิดจากกับเราอ่ะ
อย่างงูล่ะคะงูเข้าบ้าน
งูเข้าบ้านตัวเบ้อเร่อทำยังไง
เออ
มันต้องทำยังไงวะเพราะว่าเคยแจ้งเขาไปแล้ว
อือฮึ
เมื่อไม่เห็นตัวงูเราจะโดนด่าด้วยนะเขาจะด่านะเขาด่านะถ้าเขามาแล้วเห็นตัวงูเรียกกูมาจับอะไร
เออ เออ
แล้วใครมันจะจับตัวงูได้วะเราก็โพสต์ถามโซเชียลโซเชียลก็จะบอกเบอร์ลุงคนนี้เลย
อืม
เออ
ลุงคนนี้เขาจะบอกวิธีการดักงู
เออ
ก็คือวันนี้ไม่เจองูก็ต้องดักสิมันเขาก็ขึ้นตาข่ายดักงูเลยไม่เกิน3 วัน
ได้ผลเลย
โอ้โหมาตามนัดเลยจ้า มาเบลอเบล่าเลยแล้วก็ happy แล้ว
งูละงูมา
อยากให้อย่างอื่นมา
ลุง เออ
งูมาสิเบลอเบล่าหมายถึงงูเบลอเบล่าใช้กับลุงไม่ได้
เอาล่าสุดไม่เคยเห็นต้นหอมร้องไห้กลางรายการอะไรขนาดนั้น
ค่ะ
เออ
เอาจริงๆตั้งแต่ทำงานมา20 ปีไม่เคยมีใครตำหนิการทำงานหอม
เออ
ตรงหน้า
เออ
แต่หอมรู้สึกสะใจว่า
โอ้
มันแบบมันผิดจริงคือตอนที่เราทำรายการอยู่อะค่ะเราเอาใจลงไปเล่นเกมเราลืมว่าเราทำพิธีกรอยู่แล้วด้วยความที่ทุกคนสนิทกันแล้วทุกคนเคารพกัน
ใช่
มันรู้สึกอุ้ยหมั่นเคี้ยวอินอยากจะลงไปเล่นด้วยแล้วลืมว่าหัวโขนที่ใส่เป็นหัวโขนพิธีกร
อินไปด้วย
พอนัด พูดมาระเบิดอารมณ์ระเบิดอารมณ์แหละหอมว่าเขาโดนมาเยอะ มันตันความรู้สึกเขาแล้วอะแล้วพอเราอะแทนที่จะทำให้ทุกอย่างมันขมวดได้ดีขึ้นเราดันไปปั่นเพิ่ม สิ่งที่เขาบอกปุ๊บหรือเขาพูดมาเนี่ยนะคะในวันที่ถ่ายทำอะ หอมเป็นคนที่สแกนตัวเองได้เร็วมากเหมือนแบบมนุษย์ robot ที่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดพบความผิดพบความผิดเมื่อพบปุ๊บอะหอมยกมือไหว้เขาจำได้ว่าหอมยกมือไหว้อยู่ประมาณ3 ครั้งแล้วบอกเฮ้ยอันเนี้ยผิดผิดจริงๆเลยอะบรรยากาศในสตูเงียบมากนะคะเพราะว่า มันไม่เคยมีรายการไหนที่พิธีกรถูกตำหนิอย่างรุนแรงกลางรายการ แต่เราอะต้องถ่ายต่อ เพราะเอกกี้ก็ไม่ช่วยเรา เอกกี้เป็นคนเล่น play safe เวลาจะพูดอะไรปุ๊บมันจะใช้สะกิดขา
ให้เราทำ
ให้เราพูดให้เราพูด
ให้เราพูดอ่ะ
แล้วพอเราเกิดเรื่องปุ๊บเราไม่มีฝ่าย support เลยเพราะหันหน้าหนีเลยอย่างนี้เลยแต่เราอะรู้ว่าผิดปุ๊บสิ่งแรกที่ทำคือการขอโทษ หอมขอโทษยกมือไหว้อยู่ประมาณ3 ครั้งนิสาน่ะกำลังด่าอยู่เลยเพราะว่าอารมณ์เขาขึ้นแล้วอะแต่เขาก็มีสปิริตพอที่เมื่อเรายกมือขอโทษอะจังหวะที่เขาพูดอยู่ว่าพิธีกรแบบแล้วเขาก็โอเคค่ะ แต่หอมรู้ว่าอารมณ์ยังไม่ลงหรอกเพราะว่าเราต้องฮึบเนื่องจากรายการต้อง run ต่อ ลูกค้าก็รออยู่ พิธีกรต้องโฮงานทั้งหมดให้ได้แล้วก็พอเราโฮงานทั้งหมดปุ๊บมันจะเป็นแบบถ่ายเป็นเบรกเป็นเบรกเนาะพอ cut ปุ๊บมาตูมเข้าชาร์จก่อน กล้องเบื้องหลังเข้าชาร์จเรามาตูมเข้านิสาก่อนว่าเอ้ย you โอเค you ไหวไหมซึ่งเขาก็พูดความรู้สึกมาแหละว่าเขาไม่โอเคเลยเราก็ได้ยินแหละว่าเขาตำหนิเราอยู่อ่ะมันก็เหมือนตันคอรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำให้คนคนหนึ่งเสียใจได้ขนาดนี้เลยเหรอแล้วทุกคนสนิทกับเราหมดเลยอ่ะ เราไม่ชอบทำให้คนที่สนิทกับเราเสียใจเราทำทำไมวะอะไรอย่างเงี้ย แล้วไม่รู้โกติหรือใครหรือ Warrior First ก็บอกว่าจะร้องไห้แล้วพอพูดว่าจะร้องไห้แล้วอ่ะมันก็ร้องเลย มันก็เลยแบบเหมือนเบรกรายการไว้แป๊บหนึ่ง ซึ่งก็เป็นบทเรียนสำหรับเราเลยว่านี่คือสิ่งที่ ความเป็นมืออาชีพอ่ะอยู่กำลังหลุดความเป็นมืออาชีพอยู่นะแต่ความรู้สึกว่าสะใจมากมันต้องโดนอย่างเงี้ยเพราะว่าสิ่งที่เขาบอกเรามันถูกต้องหมดเลยถ้าไม่งั้นจะไม่มีใครดึงหอมลงมา หอมต้องรู้ตัวเองว่าตอนนี้หอมทำอะไรอยู่มันทำให้หอมได้บทเรียนค่ะแล้วก็ ขอบเหมือนกับ เท็กซ์ไปหาเขาขอโทษแบบมากๆเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าพฤติกรรมนี้ไม่ควรออกมาจากความเป็นมืออาชีพ
เอาแล้วอย่างกับนัดตอนนี้คุยกันได้ปกติ
เอาจริงๆป่ะคะตอนกลับไปทำรายการนะเราไม่ได้เคลียร์แล้วเราแค่เป็นข้อความมันมีเส้นอะไรบางอย่างที่เหมือนเป็นรอยร้าว แล้วเข้ากันไม่ค่อยติดเท่าไหร่แต่ไม่มีโอกาสได้คุยกันจนกระทั่งล่าสุดที่ไลฟ์ แล้วเชิญเขามา อันนั้นน่ะเป็นรอบเปิดใจจริงๆที่เป็นครั้งแรกของการพูดความรู้สึกต่อหน้าว่าเราเสียใจขนาดไหนความรู้สึกว่าเฮ้ยวันนั้นเป็นวันที่ปลดล็อก
อือฮึ
เรารู้สึกดีขึ้นมากๆเลยค่ะก็คือณวันนี้หาย ไม่มีอะไรคาใจ แต่มันไม่แน่
คือหมายถึงนัดไม่แน่
นัดไม่แน่
นั้น ไม่รู้ว่าเขามีอะไรหรือเปล่า
เราไม่ได้ถามเขาเหรอว่าเออเขาเคลียร์ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เขาก็พูดวันนั้นเลยว่าตอนแรกเขายอมรับเลยว่าเขาจะไม่ตอบเทคข้อความหอมด้วยซ้ำเขาจะตอบแค่คำว่าค่ะ คือหอมพิมพ์ยาวมากอะแล้วเขารู้สึกว่า อารมณ์ไม่ลงแล้วพี่หอมควรจะได้รับบทเรียนเขาจะพิมพ์แค่คำว่าค่ะคำเดียว
ซึ่งคำว่าขามันเจ็บ
หอมเป็นโรคซึมเศร้าได้เลยจ้ะ
เออ
เข้าใจป่ะว่าเรารู้สึกผิดกับอะไรสักเรื่องนึงอะแล้วเราอยากรู้ว่าเราได้รับการอภัยไหมอะ
เออ
ซึ่งคำว่าค่ะต่อให้พูดแค่คำว่าค่ะมันเป็นการบอกว่าเขายังไม่อภัย
ไป
เราตายแน่ แต่ดีว่าเขาก็ให้เกียรติในการเขาก็ตอบเราเพื่อให้เราสบายใจแต่สุดท้ายแล้วอะการเคลียร์การเจอกันต่อหน้าดีที่สุดมันปลดล็อกเลยอะเหมือนยกภูเขาออกจากอกค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะพี่
ค่
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
หอม
ะ
ค่ะ
ถ่ายรูปใครอินเสิร์ตทุกคน